คั่วกลิ้งหมูชิ้นเมนูเผ็ดร้อนแบบใต้ไม่ต้องใช้น้ำมัน วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วก็ไล่เครื่องแกงคั่วกับเคยกุ้งลงไป เครื่องแกงลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยหมูชิ้น เครื่องแกงใต้เผ็ดหอมร้อนแรง ผัดกับหมูจนเข้ากันทุกคำ หมูชิ้นวันนี้บูมจะเลือกใช้เป็นหมูสันคอ เนื้อจะแทรกมันนุ่มน่ากินค่ะ ปรุงรสน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผัดพอน้ำเริ่มแห้งก็โรยหน่อข่าซอย แล้วก็ตามด้วยใบกรูดซอยค่ะ ความหรอยแบบนี้อยู่ที่เครื่องแกงใต้แท้ๆค่ะ หอมเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่อง อยากทำคั่วกลิ้งให้หรอยเหมือนที่บูมทำ กดลิงก์ในคอมเมนต์สั่งซื้อเครื่องแกงของร้านบูมมาได้เลยค่ะ ทำง่ายหรอยได้แรงอกทุกเมนู เพิ่มความหรอยอีกหนึ่งอย่างด้วยปลาช่อนแดดเดียวทอดค่ะ หอมมันเค็มกำลังดี กินกับข้าวสวยร้อนๆ หน่อลูกตอลูกเนียง ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ